เขาให้มาเกิดสร้างบุญนะถ้าสร้างบุญได้ ร้อยวันเนี่ยนะทำบุญเกิดมาพบนิชาตินี่เลยทำได้ร้อยครั้งเนี่ย ไปอยู่สวรรค์ร้อยปีบนสวรรค์นะทีนี้ แต่โลกมนุษย์จะกี่หมื่นปีล่ะ ฮะ ตกค้างบนสวรรค์นะ ร้อยวันอ่าร้อยปีบนสวรรค์โอ้โหจะกี่จะกี่หมื่นกี่กี่ล้านปีโลกมนุษย์ล่ะ ค้างเนี่ยไม่ได้มาเกิดไม่ได้มาตรัสรู้ธรรมง่ายนะ สุขอยู่นั่นน่ะ มีความสุขมากมายนะ นั่นนะผู้สร้างมาเลยก็จึงไม่ไปอยู่สวรรค์บนชั้นสูง มันอยู่ข้างล่างเนี่ยจะได้มาเกิดง่ายๆและจะได้สร้างบารมีเร็ว จะได้นิพพานเร็ว ไม่ติดในสุขนั่นแหละ แต่พวกเราปรารถนากันแท้ๆเนาะ ฮะ ขอได้ไปสวรรค์ชั้นนู่นสูงสุดนู่นน่ะโอ้โห นะอยากไปทรมานนะ ติดอยู่ในสุขแงกนั่นนะนะ อืม ก็เลยทำนี่เป็นสถานที่แล้วให้เรามาศึกษา ศึกษาดูเอาให้มันเรียนรู้เอา พระเจ้า ทรมานกายเทศนาธรรม ก่อนจะนิพพานจะเป็นยังไงนะ มันเป็นเขาเรียกเป็นวัตถุสิ่งก่อสร้างเฉยๆนั่นพระเจ้าไม่สร้างนะ แต่คนรุ่นหลังก็ทำกันเนาะ เขาเรียกคนรุ่นหลังอยู่คิดถึงคุณ คิดถึงบุญคุณงามความดีที่พระเจ้าทรงทรงสร้างไว้ให้เรา ทรงทำให้เราเป็นตัวอย่าง เราลองคิดดูพระเจ้าพระเจ้าองค์ก่อนสองหมื่นปีเนาะมันจะนานแค่ไหนนะ สองหมื่นปีก็หายสาบสูญไปแล้ว ในองค์ก่อนไปองค์ก็สี่หมื่นปีหนึ่งก็หายสาบสูญไปแล้ว องค์แรกก็หกหมื่นปีก็หายสาบสูญในองค์นี้ ห้าพันปีนี่ อืมก็จะสาบสูญไปอีก แล้วต่อไปจะมาตรัสรู้อีก ก็จะหายสาบสูญนี่ก็จะมีต่อไปอีกไปเรื่อยๆนะ นั่นแหละครับธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่ตน นะรู้แล้วก็ปล่อยวางแค่ศึกษาเฉยๆ เรียนรู้ไม่ได้ยึดเอานะเรียนรู้ก็ปล่อยวางเฉยๆเป็นงั้นแหละ แต่เราเข้าใจมันก็ง่ายนะการปฏิบัติธรรมเราเนี่ยนะ ที่นั่งขึ้นรถไปไหนไปไหนมันก็ไม่อยากหลับอยากนอนมันไม่ง่วงเลย เราจิตมันตื่น มันอยากรู้มันอยากเห็น ทำไมพระเจ้าไปได้ทำไมเราไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เป็นมนุษย์เนี่ยเราก็เป็นมนุษย์ เราได้เกิดพระเจ้าทุกพระองค์ละทุกสมัยนั่นแหละ นะ แต่เราได้อยู่ในศาสนาพุทธเจ้าบ้างไหม มีแต่บางบางภพบางชาติก็อยู่ในศาสนาพุทธนะ แต่อยู่ในศาสนาพุทธก็เป็นสัตว์นะ ก็เลยไม่รู้เรื่องนะ แต่อยู่ในศาสนาพุทธก็จริงแต่เป็นสัตว์นั่นนะ <laughs> นะไม่หมดโอกาสที่จะทำบุญเนาะ เนี่ยเลยมนุษย์และเป็นคนเราอยู่ในศาสนาพวกเราก็รีบทำเอานะ เขาเรียกเราไม่ประมาทตนเอง เขาเรียกไม่ประมาทไม่ชะล่าใจ ไม่ดูถูกตนเองว่าบุญน้อยวาสนาน้อยทำไม่ได้ อย่าไปรอบุญวาสนาเนี่ย ในร่างกายเนี่ยคือบุญวาสนามีร่างกายเราเนี่ย บุญมันแต่งออกมาแล้วล่ะร่างกายเรา จะไปรอบุญใหม่ไม่มีหรอกบุญเก่าสร้างมาแล้วสร้างมาแล้ว นี่เราก็สร้างบุญใหม่เพิ่ม เนี่ยแต่ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยสร้างเอาเห็นไหมล่ะ นี่พระเจ้าจึงไม่ให้เรา รอบุญวาสนาไม่ให้ดูตัวเองว่าบุญไม่มีวาสนาไม่มีบุญน้อยวาสนาน้อย ถ้าคนคิดกันคิดแค่นั้นก็แสดงว่าคนเกิดมาสูญเปล่าเลย เสียภพเสียชาติเลย นั่น นะ เห็นไหมล่ะ แม้แต่เกิดเป็นคนหูหนวกตาบอดก็ปฏิบัติธรรมได้นะ หูหนวกตาบอดนี่นะแขนด้วนขาด้วนก็ทำได้นะ ปฏิบัติได้นะเขาเรียกพิการแต่ร่างกาย ใจเราจะพิการตามมัน อันนี้เราดีพวกเราเนี่ยเป็น หูก็ดีตาก็ดีแขนก็ดีขาก็ดีเนาะ ร่างกายก็สมบูรณ์ นั่นแสดงว่าบุญมันจัดมาให้แล้วนะ นะเห็นไหมล่ะ ทำไมเราไม่ทำเอาล่ะ นะเนาะ เนี่ยหลวงพ่อเสียดายคนบางคนเกิดมาเสียภพเสียชาติตรงนี้แหละ แล้วบ่นว่าเราไม่บินไม่มีบุญวาสนาอะไรโอ้ถ้าไม่มีบุญจะได้มาเป็นมนุษย์ได้ยังไงเนาะ เป็นมนุษย์ไม่ได้หรอก เนาะ มันมีบุญมากนะที่ได้เป็นมนุษย์เลย เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้แหละ <coughs> แม้แต่คนอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ยังไม่ได้เป็นเนาะ หลวงปู่จามเทศว่าอีตาขาวถูกอยากจะเกิดขนาดจะเกิดเป็นควายยังไม่ได้เกิดเนาะ เนาะ เคยได้ยินไหม หลวงปู่จามท่านเทศ ท่านว่าอยู่เชียงใหม่ ท่านอยู่ประจำพรรษาเชียงใหม่มีมีคนไปอยู่กับท่าน ไปบวชเป็นตาพระขาวบวชพระไม่ได้ นั่น เพราะอ่านหนังสือไม่ออก ก็เลยคิดอยากจะบวชหลวงปู่อาจารย์หลวงปู่จามไม่อ่านหนังสือก็อ่านไม่ได้อ่านอ่านไม่ได้เขียนก็ไม่ออก ท่านก็ให้บวชเป็นตาพระขาวอยู่วัด อยู่วัดกับท่านนะ อยู่จะตายนะกับท่านนะเป็นตาพระขาว นั่นนะ ตายแล้วหลวงปู่จามพอเมื่อตายไปแล้วเผาเสร็จแล้วท่านก็ มันหลายเดือนนะก็อยากรู้ตาพระขาวเนี่ยไปเกิดหรือยังเนาะท่าน ท่านก็นั่งภาวนาอยู่ อืมอ้าว นั่งฟังเป็นอ้าวตาพระขาวทุกที่เราไปเกิดยังไม่ยังไม่ได้ไปเลยยังเลยเจ้ายังเลยครับอาจารย์ทำไมไปเกิดไม่ได้ไม่มีบุญ <coughs> บางครั้งบางคราวก็ออกจากหลวงปู่จามไปไม่ได้ถูกเขาตีหัวแตกก็มี ออกจากหลวงปู่จามไปไม่ได้นะโดนเขาตีเขาทุบนะเป็นไรล่ะไปถามมันเป็นอะไรถึงโดน หัวหลังกลางแตกมา โดนเขาตีอยู่นะ อะไรถึงโดนเขาตีก็เล่าให้ฟังว่าต้องเป็นคนอยู่ เป็นนักเลง เป็นนักเลงประจำหมู่บ้าน เป็นนักเลงเที่ยวตีคนละลานคน อืมขนาดมีเมียยังเป็นนักเลงละลานคนตีคนอยู่ ทำไมเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มๆมาก่อแก่สาวในบ้านมาตีเลยหัวแตกเลย มีหนุ่มๆก็แก่สาวในบ้านมาได้ทั้ง ตีกันหัวร่างข้างแตก กรรมตัวนั้นแหละ ตายแล้วออกจากหลวงปู่จามไปโดนทุบหัวแตกมาท่านก็ถาม อยากไปเกิดไหมตาปะขาวตุกอยากไปอาจารย์ อยากไปเอ้าทำไมไปหาที่เกิด ท่านบอก ไปหาเรื่องที่เกิดมาที่ เออไปหาดูและไปหาเรื่องพวกคนมีเงินนะเป็นข้าราชการเป็นครูนะเป็นทหารตำรวจหาคนที่มีตังค์นะจะได้เรียนหนังสือจะได้บวช เกิดแล้วจะได้บวชจะได้เรียนหนังสือจะได้มี ไปแหละลาอาจารย์นะหลวงปู่จามไป ท่านก็บอกไปหาตามอำเภอนี่นะ ไปกลับมา หาที่เกิดไม่ได้อาจารย์ หาที่เกิดไม่ได้มา ท่านก็บอกเอาไปใหม่ดูที่ไปลองหาดูในเชียงใหม่นะ หาดูในเชียงใหม่ หายไปสามวันกลับมา ไม่ได้เกิดเลยอาจารย์ เกิดไม่ได้นะไม่มีบุญเห็นไหม เอาไม่ได้ก็ต้องไปดูกรุงเทพนะบอกนะนะ ท่านให้ไปดูกรุงเทพไปหาดูหายไปหนึ่งอาทิตย์ หาทั่วกรุงเทพก็เกิดไม่ได้อีกกลับมา เป็นไงเลยตาปะขาวทุกโอ้ไม่ได้เกิดอาจารย์เอ้ยไปที่ไหนก็เกิดไม่ได้ จนอ้าวไม่เกิดไม่ได้ ลองมาดูที่ที่จะไปไรเนี่ย ไปหาที่เกิดไหมที่ไหนเลือกเกิดอะไรพอ หายไปสามเดือนพอ พอไปหายไปสามเดือนกลับมายิ้มแป้นมาเลยบอกไง ยิ้มมาดีใจเลยดีใจนะกลับมา อาตาปะขาวสุขเป็นไงได้ที่เกิดแล้วอาจารย์ ได้ที่เกิดเลยเหรอครับอาจารย์จะมาลาอาจารย์ไปเกิดอยู่นี่บอกนะ เกิดที่ไหนล่ะมัน เกิดเป็นอะไรท่านถามนะไม่พูดไม่จาบอกเลยคำนี้ เกิดเป็นอะไรอย่างนี้ <laughs> ขนาดจะเกิดเป็นเป็นอันนี้ยังดีใจนะ จะเกิดเป็นนี่อาจารย์บอกงี้นี่ เป็นควาย เห็นไหม ดีใจโอ้ดีอกดีใจ หายเงียบไปสามเดือนเลย ที่เลยร้องผมร้องไห้มาเลย อ้าวตาปะกาตุกนะไม่ได้เกิดแล้วดีใจจะร้องไห้มาทำไมอยู่นะ ไม่ได้เกิดเลยอาจารย์ ตายทั้งแม่ทั้งลูก เขาแม่ไปฆ่าลูกในท้องก็ตาย ขนาดจะเกิดเป็นควายยังไม่ได้เกิดเห็นไหม ลองคิดดูดิ เห็นไหมล่ะโยมนั่นจะเกิดยังเป็นสัตว์ นี่นี่เราได้เกิดเป็นคนเนี่ยบุญมหากุศลนี่ไงทำไมเนาะ นี่แหละเนี่ยพระเจ้าถึงไม่ให้เราประมาทนะ ให้เราประมาทตนเองนั่นแหละเกิดมาเป็นคนนะ เราก็ทำมาสิ อยากได้บุญได้กุศลนะนะนี่แหละจึงบอกร่างกายก็สมบูรณ์เห็นไหมล่ะ ไม่พิการนะหูก็ดีตาก็ดีนะนะ สังขารก็อุดมสมบูรณ์เนี่ย ทรัพย์ก็มีเห็นไหมล่ะ ทำไมเราไม่ทำบุญตัวเองล่ะนะ พุทธเจ้าในบุญเป็นที่พึ่งของเราใช่ไหม เป็นที่พึ่งของเราเกิดนะบุญเนี่ยนะ นะ ไม่ใช่ธรรมดานะบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งของพวกเรานะ นั่นแหละพระเจ้าทางถ้าเราไม่มีบุญแม้จะเกิดไปแต่ยังไม่ได้เกิดนะ นี่ เดี๋ยวนี้พอตายแล้วที่เนี่ยบอกว่า จะมาลาจะละที่เนี่ยมันจะเกิดช่างมันเถอะบอกนะ ไม่ได้เกิดก็ช่างมัน มันไม่ได้เกิดก็ไม่ต้องเกิดอาจารย์จะลาอาจารย์แล้วจะไปไหนล่ะ จะไปป่าหิมพานต์นะ เห็นไหมล่ะ อ่าอย่างนั้นก็ไปแล้วนะตาปะขาวสุข ปฏิบัติตนให้ดีตั้งมั่นในศีลห้านะ บอกข้าพเจ้า พอมาลาไป มาอยู่ป่าหิมพานต์ที่นี่อยู่มาได้สามเดือนสี่เดือน หลวงปู่จามคิดถึงตาปะขาวสุขอีกแหละ เอ๊ะตาปะขาวสุขไปอยู่ป่าหิมพานต์ที่ไหนเนาะนั่งคิดอยู่ นั่งภาวนาพอดีมีเทวดาลงมาอาจารย์ อยากไปเยี่ยมตาปะขาวสุขเหรอเทวดาเออเราอยากไปเยี่ยมตาปะขาวสุข อยากไปไหมล่ะ อยากไปสิป่าหิมพานต์ไกลไหมเถอะเนาะ ไม่ไกลอาจารย์ไม่ไกลหรอกนะถ้าไกลจะเอาผ้าสังฆาไปด้วยเหมือนกันนะบอกว่าไม่ไกลอาจารย์ไม่ต้องเอาไปผ้าสังฆา นิมนต์อาจารย์ขึ้นบนรถเลยท่านเรียกว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นยานอะไรสักอย่างพอขึ้นปั๊บนั่งปั๊บมันก็พาลอยลิ่วล่องมาเลยลอยมาเลยท่านก็ไม่ไม่ลอยสูงบนบนยอดไม้มาเลยท่านบอกจะให้เร็วมันก็เร็วให้ช้ามันก็ช้าผ่านมาพม่ามาอินเดียเข้าป่าหิมพานต์อยู่ที่ไอ้อะไรทิเบตเนี่ย